หน่วยงานภาครัฐไม่ work นะครับเจ้าหน้าที่รัฐไม่ใส่ใจประชาชนประชาชนจึงหมดหวังครับถึงต้องไปขอความช่วยเหลือจากอาสาสมัครช่วยเหลือสังคมทนายชื่อดังต่างๆพี่น้องเห็นข่าวไหมครับช่วงหลังเราจะค้นพบว่าจำนวนมากมายที่มีผู้ที่ได้ไม่ได้รับความเป็นธรรมในสังคมหรือได้รับความเดือดร้อนหรือเป็นเหยื่ออาชญากรรม นะครับต้องไปเรียกร้องอาสาสมัครทางสังคมนะครับหรือแม้กระทั่งไปเรียกร้องกับทนายชื่อดัง เพราะภาครัฐไม่ทำงาน นะครับเจ้าหน้าที่รัฐไม่ใส่ใจความเดือดร้อนประชาชนครับ นิด้าโพลถึงต้องทำโพลออกมาว่ารู้สึกอย่างไรเวลาเห็นทนายชื่อดังเห็นอาสาสมัครช่วยเหลือสังคมเนี่ยนะครับไปช่วยเหลือประชาชน เขาบอกงี้ครับว่า คนส่วนใหญ่ครับเขาบอกว่าเพราะประชาชนต้องการความเป็นธรรมครับ ถึงต้องวิ่งไปเรียกร้องกับทนายชื่อดังกับอาสาสมัครช่วยเหลือสังคม หรือเป็นเพราะว่าประชาชนต้องการการแก้ไขอย่างเร่งด่วนครับ เพราะไปภาครัฐภาครัฐทำงานช้ารับรับเรื่องไว้แล้วก็หายไปเลยนี่คือปัญหาครับนี่คือปัญหาของสังคมไทยณปัจจุบันครับ เราจะเห็นภาพอย่างหนึ่งครับว่า หลายๆครั้งครับถ้าไม่เป็นข่าวเนี่ยหน่วยงานภาครัฐเจ้าหน้าที่รัฐ จะไม่เดินหน้าต่อครับจะไม่ใส่ใจประชาชน สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับบอกว่าต้องเป็นข่าวใช่ไหม ถึงจะทำงานได้ นี่คือความเห็นของประชาชนครับนะครับซึ่งมันให้เห็นภาพอะไรครับมันให้เห็นภาพว่าตอนนี้ประชาชนเนี่ยนะครับนะเขาหมดหวังกับรัฐแล้วเพราะรัฐเนี่ยไม่ค่อยใส่ใจในการทำงานต่างๆที่จะคอยดูแลช่วยเหลือดูแลประชาชนถามหาความคืบหน้าในเรื่องประเด็นต่างๆที่มาขอความช่วยเหลือทั้งหลาย หน่วยงานที่ทำงานใกล้ชิดกับประชาชนทั้งหลายนะครับโดยเฉพาะยิ่งข้าราชการเจ้าที่รัฐที่ทำงานในระดับที่ว่าต้องผูกติดกับประชาชนเนี่ย ถ้าคุณไม่ทำงานซิแล้วเนี่ยแล้วถ้าหัวหน้าข้างบนเนี่ยไม่ขันน็อต ประชาชนเดือดร้อนครับหมดหวังครับ เราถึงได้เห็นอะไรครับเห็นทนายชื่อดัง นะครับเห็นอาสาสมัครช่วยเหลือสังคมเนี่ยออกมากันเต็มไปหมดเลยตามหน้าข่าวทุกวัน แต่อย่างไรก็ตามครับก็มีคนตั้งคำถามเหมือนกันครับว่า เราอาสาสมัครช่วยเหลือสังคมเหล่านี้ทนายชื่อดังเหล่านี้ ออกมาเนี่ย มีอะไรแอบแฝงหรือเปล่า นะครับหวังเสริมบารมีตัวเองหรือเปล่าเสริมอำนาจบารมีชื่อเสียงตัวเองในอนาคตหรือเปล่า หรือว่า เอ่อเพื่อ เล่นการเมืองหรือเปล่าในอนาคตนี่อันนี้เป็นคำถามที่ประชาชนจำนวนมากเนี่ยถามเยอะมากเลยครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับในกลุ่มอาสาสมัครช่วยเหลือสังคมเนี่ยประชาชนยังคงมองอยู่ว่า คนเหล่านี้แหละครับคือกลุ่มคนที่มาช่วยเหลือเขาจริงๆฉะนั้นหน่วยงานรัฐครับต้องทำงานครับอย่าให้กลุ่มคนเหล่านี้เนี่ยเข้ามาแทนที่คุณถ้าวันหนึ่งเขามาแทนที่คุณพวกคุณไม่ต้องทำงานแล้วให้อาสาสมัครช่วยเหลือสังคมทนายชื่อดังทำงานแทนไปก็แล้วกัน นะครับอีกคำถามนึงครับเราถามถึงเรื่องนักร้องเรียนที่กำลังดังอยู่ณขณะนี้ครับประชาชนส่วนใหญ่ครับแน่นอนครับเนื่องจากกำลังเป็นข่าวอยู่ประชาชนส่วนใหญ่ก็เลยมองว่านักร้องเรียนภาครัฐหน่วยงานรัฐต่างๆเหล่านี้หรือพรรคการเมืองนักการเมืองเนี่ย ส่วนใหญ่ประชาชนเชื่อว่าอาจจะมีประโยชน์แอบแฝงอยู่ครับหรือบางคนอาจจะมองว่าคนเหล่านี้บางทีดูเหมือนหิวแสงหรือเปล่านะครับอันนี้ก็คงต้องตรวจสอบกันไปนะครับเดี๋ยวรอคอยรอดูคดีความนะครับที่เกิดขึ้นณปัจจุบันว่าผลสุดท้ายแล้วเนี่ย นะครับเราจะเห็นความจริงอะไรบ้างหรือสุดท้ายแล้ว เราอาจ จะไม่เจออะไรเลยก็ได้ครับเพราะว่าทุกอย่างจะถูกปิดหมดครับขอบคุณมากครับผม
Nida Nida.